สวัสดีค่ะ พบกันในครั้งในการพุธเช้าข่าวสพฐนะคะ ดิฉันโชติมาหนูพริก ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางกลุ่มขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์โควิด -19 นะคะ นั่นก็คือเราได้จัดกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมครูที่สอนวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ นั่นก็คือโครงการ ชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าวในปีที่ 4 นะคะ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างสพฐและไทย PBS ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากพิธีกรทั้งสองท่านในรายการคิดเรนเจอร์ที่ได้ดำเนินการมาในช่วงโควิดนะคะ ท่านแรกนะคะขอต้อนรับ คุณวรินเนตรนะคะ หรือว่าคุณเอ๋นะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะก็จะเป็นน้องโอพงษ์พิเชษนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หรือว่าคุณโอจากรายการคิดเรนเจอร์นั่นเองนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมา เล่าบรรยากาศในช่วงที่เรามีการอบรมในเรื่องของชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าวนะคะว่าประเด็นแรกนะคะจุดเริ่มต้นนะคะที่เราทางไทย
ค่ะ
PBS เนี่ยค่ะได้มาร่วมกับสพฐเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นอย่างไร แล้วก็โครงการได้รับการตอบรับอย่างไรบ้างคะ
อืม
คือเริ่มต้นบอกว่าต้องบอกว่าทางโอกับพี่เอครับเป็นคนผลิตรายการ Kid Ranger ออกอากาศทางไทย PBS ครับผมซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับการคิดนอกกรอบการคิดแบบบูรณาการหรือว่า STEM ศึกษารวมทั้งบางครั้งเราก็จะมีเรื่องการคิดแบบมีเหตุมีผลเรื่องเกี่ยวกับ coding เข้าไปด้วยคราวนี้เราเลยรู้สึกอยากจะให้คุณครูเนี่ยได้นำรายการไปใช้ให้เกิดประโยชน์เราก็เลยทำกิจกรรมอบรมครูขึ้นมาซึ่งปีเนี้ยครับปี 2563 เป็นปีที่ 4 ที่เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้น ซึ่งโดยปกติแล้วครับผมเราก็จะจัดกันเองในโครงการของไทย
ค่ะ
PBS แต่คราวนี้ปีที่3เอ้ยปีที่ 4 ของเราเนี่ยเราก็เลยอยากจะให้คุณครูได้เกิดประโยชน์เพิ่มขึ้นเราก็เลยขอความร่วมมือกับทางสพฐในการที่จะพัฒนาหลักสูตรรวมทั้งการสื่อสารรวมทั้งการออกใบ
กระจายข่าวสาร
ใช่ออกใบเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ค่ะ ใบวิทยาฐานะ
วิทยาฐานะใช
โอเค
ค่ะ
่เพื่อที่จะให้คุณครูได้ประโยชน์มากที่สุดอย่างเงี้ยครับผมโดยปกติเราก็จะลงพื้นที่ไปในแต่ละเขตพื้นที่ ภูมิภาคหนึ่งก็1ครั้งทั้งหมดก็จะทั้งหมด4ครั้งต่อปีครับผมเราก็จะอบรมทั้งหมดคุณครู600คนแต่ด้วยความที่ โควิดอย่างที่บอกอย่างที่ทราบกันว่ามันมีสถานการณ์โควิดก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้เลยเราก็เลย ต้องเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับผม
ค่ะเป็นรูปแบบใหม่ New Normal นะคะเราก็เลยเหมือนกับว่าดูว่าเราจะสามารถ เปลี่ยนวิธีการอบรมให้เข้าถึงคุณครูได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เราจะปรับวิธีคิดอย่างไรในการที่จะสื่อสารกับคุณครูแบบจริงๆก็คล้ายๆกับการเจอหน้านะคะมีการสนทนากันแบบสดๆถามคำถามตอบคำถามเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำงานกลุ่มร่วมกันเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เราเปลี่ยนมาในรูปแบบที่เป็นลักษณะของการ
ค่ะ อืม
live streaming ทางFacebook Fanpage นะคะซึ่งก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี
Facebook ครับผม
จริงๆแล้วตอนแรกเราก็มีความกังวลว่าเอ๊ะเหมือนกับว่าไม่ได้เจอหน้ากันคุณครูจะอยากมาร่วมอบรมหรือเปล่าแต่ว่าผลตอบรับดีมากคือหลังจากประกาศไปเนี่ยจริงๆแล้วปกติเราจะอบรมประมาณ600คน
ครับผม
รอบนี้เราก็ขยายให้มากขึ้นก็อบรมประมาณ 1,000 คนซึ่งก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็เต็มภายในประมาณ 5-7 วันเท่านั้นเองก็มีครูสมัครมาจนล้นไม่สามารถที่จะรองรับได้เราก็เลยมองเห็นความต้องการของคุณครูว่า
อืม
แม้ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดรวมทั้งในช่วงของการแบบ จริงๆแล้วก็เหมือนกับบางคนก็อาจจะแบบโอ้ไม่อยากจะเรียนไม่อยากจะรู้ฉันยังใช้ชีวิตตัวเองไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็มีใจที่อยากจะพัฒนาตัวเองในตอนนั้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมได้ซึ่งเราก็ได้เหมือนเขาเรียกว่าเปิดรูปแบบใหม่ๆในการอบรมมันก็จะกลายเป็นว่ามันไม่มีขีดจำกัดของการอบรมอีกต่อไปซึ่งปกติเวลาเราไปอบรมเนี่ยเราก็จะสามารถนำพาวิทยากรไปกับเราได้แค่หนึ่งท่านนะคะแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยคือไหนๆก็อยู่ในห้องส่งแล้วนะคะเราก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยการที่ว่าเราก็เรียนเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมด4ท่านเลยให้มาเจอกับทางคุณครูและที่สำคัญก็คือปกติแล้วเราอบรมวันเดียวคุณครูก็จะบอกว่าไม่พออบรมวันเดียวแบบไม่ทุกครั้งเวลามีแบบเขาเรียกว่ามีแบบใบตอบรับอะค่ะคุณครูก็จะบอกว่า
ใช่ฮะ เอาอีกมีอีก ใบประเมิน
ใบประเมินคุณครูก็จะแบบว่าข้อควรปรับปรุงคือเวลาน้อยเกินไปอยากให้เพิ่ม3 วัน 2 คืนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอย่างนั้นคราวนี้เราก็เลยโอเคถือเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าภายใต้งบประมาณที่เราจะสามารถจัดการในเรื่องของการอบรมได้เนี่ยเราก็รวบรวมเอางบประมาณทรัพยากรที่เราจะใช้ในเวลาที่เราออกไปทั่วประเทศเนี่ยนะคะใน4ครั้งเนี่ยเราก็เอามาอบรมกันทั้งหมด8ครั้งเลยแล้วก็ทำกิจกรรมกับคุณครูในทุกๆสัปดาห์
3 วัน 2 คืน ใช
สัปดาห์ละ 2วันเสาร์อาทิตย์ซึ่งก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเพราะว่าขนาดเสาร์อาทิตย์คุณครูก็ยังตั้งใจมาเรียนทั้งๆที่เป็นเวลาที่ควรจะพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ ใช่ ซึ่งโดยปกติครับเราจะพยายามทำให้ครอบคลุม เราพยายามคิดให้ครอบคลุมว่าคุณครูจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยที่เราก็จะมีทั้งเว็บไซต์ที่คุณครูเขาจะสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ รวมถึงทำแบบสอบถามส่งการบ้านอะไรในเว็บไซต์ได้ อย่างที่2ก็จะมี Facebook Live ที่เราจะไลฟ์กันในทุกๆสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็เราก็จะสามารถโต้ตอบกันในไลฟ์ได้ อย่างที่ 3 เรามี Line Official Account เพื่อที่ให้คุณครูสามารถที่จะเป็นช่องทางในการสื่อสารถ้าเกิดปัญหาอะไรให้คุณครูเขาตอบปัญหากับเราได้อย่างเงี้ยครับผม
พี่อยากจะขยายความนิดนึงโครงการที่บอกว่าชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าวลักษณะของธีมเรื่องอะค่ะเนื้อหาในการอบรมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อ่า
เป็นประมาณไหนยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
ตามปกติค่ะ
แล้วมันจะเชื่อมโยงว่าสมมุติว่าคุณครูที่มาส่วนใหญ่เนี่ยมันมีความหลากหลายกันเนาะมันส่วนใหญ่จะเป็นครูโรงเรียนอนุบาลหรือครูที่อยู่โรงเรียนที่ห่างไกลไปหรือลักษณะประมาณเนี้ยอยากจะให้ขยายความนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋
ค่ะ จริงๆแล้วตามปกติแล้วเราก็คุณครูที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นระดับประถมศึกษาอยู่แล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
วิธีที่เราเรียนรู้กันเนี่ยค่ะเราตอนแรกแรกสุดเลยของการทำการอบรมเนี่ยเราเอาแค่คุณครูวิทย์แต่เรามองว่าการเรียนรู้จะต้องเป็นแบบบูรณาการมีเรื่อง STEAM STEM ศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ขยายออกมาเป็นว่าเป็นครูวิทย์และครูคณิตด้วยแล้วเราก็จะไปตามเทรนด์การศึกษาในแต่ละปีเราเคยอบรมเรื่อง STEAM มาเรื่อง STEM มาแล้วก็พอเทรนด์ของการศึกษาเรามองว่าจะเอาไปเป็นอาวุธให้คุณครูใช้งานได้อย่างไรใน step ต่อไปเราก็จะต้องไปข้างหน้าก่อนแล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะข้างหน้ามีอะไรนะแล้วเราก็เอากลับมาแล้วสร้างเป็นหลักสูตรที่เป็นการอบรมเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมคุณครูที่จะต้องไปเจอกับ การเรียนการสอนในสิ่งต่างๆดังนั้นในปีนี้ค่ะล่าสุดปีนี้เป็นเรื่องของ coding unplug coding นะคะ
ค่ะ อันนั้นคือธีมเรื่องใช่ไหมคะธีมเรื่อง
ใช่ค่ะปีนี้จะเป็นเรื่องของ unplug coding ที่เราอยากจะนำไป บูรณาการกับห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนคณิตหรือห้องเรียนวิทยาศาสตร์รวมไปถึงมันก็เลยได้กว้างไปถึงคุณครูที่จะต้องมีหน้าที่ในการไปสอนวิทยาการคำนวณด้วยดังนั้นอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราจะอบรมมาค่ะเราก็จะไปตามเทรนด์ของการศึกษาเพราะเรามองว่ารายการ Kid Rangers เนี่ยเวลาที่เนื้อหาของรายการเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นรูปแบบบูรณาการดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรที่มีความเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับคุณครูเหล่านี้ได้เนี่ยเราก็จะนำมาเสนอให้คุณครูค่ะ
ซึ่ง 4 ครั้งวิทยากรก็จะพูดแตกต่างกันครับในการอบรมปีนี้ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกก็จะเป็นอาจารย์ฤทัยจงสฤษดิ์อาจารย์ท่านจะพูดถึงการบูรณาการเรื่อง Unplug กับวิชาวิทยาศาสตร์ที่จะสามารถทำให้เรียนรู้
อืม ค่ะ
2 วิชาได้ ไปคู่ขนานกัน อย่างที่2เป็นอาจารย์
อาจารย์อ้น
อาจารย์อ้นใช่ครับผมเป็นอาจารย์
จะโอนจาก มหาวิทยาลัยนเรศวร
ใช่ใช่นเรศวรครับผม
นเรศวรค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อ้นก็จะพูดถึงเชิงการเอาการพูด เข้าไปสู่บทเรียนของการปลั๊กนิดหน่อยเรื่องของการเอาตารางของ Excel เข้ามาช่วยในการทำกิจกรรม
ค่ะ นั่นก็คือถ้าดูแล้วการเรียงลำดับเนื้อหา sequence เนี่ยก็คือเริ่มจากเด็กประถมเล็กๆก็คือป.1 ถึงป.3 ที่ง่ายๆ
ค่ะ
นะคะเป็นการเหมือนกับว่าใช้บัตรคำสั่งหรือว่าบูรณา
ใช่
ค่ะ
การกับ เรื่องวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวัน
สื่อ
แล้วหลัง
ใช่ครับ
ค่ะ
จากนั้นก็พอเด็กป.4 ถึงป.6 เนี่ยก็จะเริ่มมีความยากซับซ้อน ซึ่งตรงนี้มันก็อยู่ในเนื้อหาตามหลักสูตรแกนกลางอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่
ใช่
โอ
ครับผม
ค่ะ
เคค่ะ
ซึ่งบรรยากาศก็จะมีความสนุกสนานมากๆครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับก็จะมีคุณครูบางคนก็จะติดภารกิจบางครั้งมาดูในออนไลน์ไม่ได้มาดูไลฟ์ไม่ได้ก็จะตามมาดูหรือว่าบางคนก็มีความพยายามที่จะดูมากอย่างเช่นแบบก็จะพิมพ์มาว่าเราจะถามทุกครั้งว่าคุณครูอยู่ที่ไหนกันคะก็อยู่ที่หน้าร้านหมอทำฟันค่ะก็จะมีมาอย่างนี้ฟังอยู่ค่ะก็นึกสภาพว่าคุณครูก็คงแบบอ้าปากไปด้วยแล้วก็ฟังเราไปด้วยก็มี
ค่ะ <laughs>
ซักผ้าอยู่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยตากผ้าอยู่ค่ะ
ความพยายามดีมาก
ซึ่งตอนนั้นนะคะดิฉันเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปสังเกตการณ์เนาะดูการความร่วมมือของคุณครูเนี่ยก็คือการที่เราพลิกวิกฤตได้เป็นโอกาสหมายความว่าเราสามารถที่จะไม่จำเป็นต้องมาเจอกันในลักษณะของ
อะไร ค่ะ
face to face แต่เป็นการรูปแบบของการอบรมที่เป็นลักษณะของเรียกว่า
ค่ะ
ออนไลน์เนาะ
ค่ะ
หรือตรงเนี้ยมันจะช่วยทำให้ครูเนี่ยตื่นเต้นเพราะว่าเห็นแล้วกิจกรรมวิทยากรแต่ท่านเนี่ยก็จะมี กลยุทธ์ในการนำเสนอที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยค่ะที่ดิฉันเห็นเพราะมีบางท่านเนี่ยค่ะบอกว่าขอส่งการบ้านย้อนหลังได้ไหมคะอย่างนี้คือไม่ทราบว่ามันเป็นตัวชี้วัดในความสำเร็จในการอบรมอย่างไรบ้างตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือโดยปกติเราพยายามที่จะอยากที่จะให้คุณครูมีส่วนร่วมในทุกๆ ครั้ง แล้วก็ได้รับรู้เนื้อหาในการอบรมในแต่ละครั้ง
ค่ะ
เพราะเรารู้สึกว่าในแต่ละวันมันมีประโยชน์ของมันมากๆ ที่จะสามารถเอาไปใช้กับนักเรียนในห้องเรียนได้ครับผม
ค่ะ
การบ้านอันนี้มันเป็นการบ้านเชิงว่าอยากที่จะให้ครูดูมากกว่า เพราะถ้าหากคุณครูดูไลฟ์หรือดูกิจกรรมจบปั๊บคุณครูตอบได้ทันทีแน่นอนว่าเอ้ยมันต้องตอบอย่างนี้นะ
อืม
มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วมันจะช่วยพัฒนาศักยภาพคุณครูในการเอาไปใช้ในห้องเรียนได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ นั่นก็คือจุดไฮไลท์อีกอันหนึ่งของไอชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าวเนี่ยในธีมของ Unplug Coding เนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของให้คุณครูเนี่ยสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ใน
บริบทของตัวเอง
บริบทของในแต่ละโรงเรียนถูกต้องไหมคะ
ถูกครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็คือถามว่าการสอน coding เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ก็คือเป็น unplug ต่อปลั๊กออกใช่ไหมคะนั่น
อ่า
ค่ะ
ก็แสดงว่าถ้าในเป็นลักษณะของธีมก็คือสมมุติบ้านดิฉันอยู่เป็นลูกชาวเลยังก็สามารถทำ coding แบบชาวเลได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ถูกต้องเลยครับผม
นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะส่งเสริมให้ครูเนี่ยคิดนอกกรอบไม่ได้ทำตามที่วิทยากรบอกว่าจะต้องมีกิจกรรม 1-3 และต้องไปสอนตามนี้แต่ให้เขาต้องคิดว่าเขาสามารถออกแบบกิจกรรมอย่างไรให้เหมาะสมกับเขาเรียกว่านักเรียน
ค่ะ พื้นที่และ
บริบทของพื้นที่นั้นๆ
โอเค
นักเรียน
ซึ่งถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่แตกต่างจากที่ผ่านมา
ใช่เพราะว่าจะเห็นจากคือหลังจากที่อบรมแล้วอะครับเรามีกิจกรรมต่อเนื่องครับโดยการที่ให้คุณครูเนี่ยเอาองค์ความรู้
ค่ะ ค่ะ
ไปใช้ในพื้นที่ของแต่ละ โรงเรียนของครูแต่ละคนหลังจากนั้นให้ครูเนี่ยทำคลิปวิดีโอส่งเข้ามาประกวดหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมนี้
คลิปนี้โทษนะความยาวเท่าไหร่เอ่ย
ซึ่ง ความยาวประมาณไม่เกิน5นาทีครับผมใช่ซึ่งพอคุณครูเขาส่งผลงานมาเรารู้ได้เลยว่าคุณครูเขาเอาไปใช้แล้วก็ปรับให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนนั้นจริงๆ
เอ๊ะเดี๋ยวพี่สงสัยนิดนึงคุณครูทำคลิปได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วในทุกๆปีอะค่ะคือสืบเนื่องมาจากว่าเราอยากจะให้เหมือนกับเราไม่อยากว่าอบรมไปแล้วไปอบรมแล้วจบคุณครูกลับโรงเรียนทำภารกิจของตัวเองสุดท้ายก็ลืม
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าแบบหายไปไม่ได้นำไปใช้เราก็เลยมองว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้คุณครูเนี่ยยังคงสามารถที่จะเอาไปปรับใช้อย่างที่พี่โชบอกว่าไปปรับใช้กับพื้นที่ของตัวเองด้วยได้ทดลองลงมือทำจริงๆในโรงเรียนด้วยแล้วก็รวมทั้งมีผลงานออกมาด้วยเราก็เลยสร้างเป็นอีกโครงการที่เชื่อมต่อกันมาว่าเป็นลักษณะของตามหาครู
ค่ะ
STEM Rangers อย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าครู
อืม
STEM Rangers ที่ว่านี่ก็คือจะเป็นคุณครูที่ส่งคลิปวิดีโอมาเพื่อการร่วมแข่งขันร่วมประกวดในแต่ละภาคคือเราจะให้สิทธิ์ในแต่ละภาคเท่าๆกันก็แข่งกันเองแค่ในภาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ละภาคก็จำนวน5คนในทุกๆปีเนี่ยเราก็จะเดินทางไปต่างประเทศไปดูงานที่ประเทศ
ค่ะ
เกาหลีใต้ ไปดูงานที่ประเทศไต้หวัน ตอนแรกจริงๆแล้วปีนี้เรามีความตั้งใจจะไปประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ <laughs> เสียดายมาก
นะคะแต่เสียดายใช่แต่ว่าบังเอิญว่าเกิดสถานการณ์ขึ้นมาซะก่อนนะคะเราก็เลยแต่ว่ากิจกรรมนี้เรายังคิดว่ามันมีประโยชน์ในการที่พอคุณครูส่งคลิปมาแล้วเนี่ยแปลว่าคุณได้ฝึกลองฝีมือที่จะเอาไปใช้อะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มี part หนึ่งของวันที่วันสุดท้ายในการอบรมอะค่ะเราก็เหมือนกับมีการเนื่องจากเราเป็นสื่อมวลชนนะคะเราเป็นผู้ผลิตสื่อเราก็เลย นำเอาเทคนิคง่ายๆในการผลิตวิดีโอเนี่ยมาเล่าให้คุณครูฟัง เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะมีทักษะทั้งเรื่องของการเรียนรู้วิชาการบวกกับการทำสื่อ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคนี้ ในการที่คุณครูจะเรียนออนไลน์กับน้องๆ คุณครูก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นคุณครูก็ทำเป็นกันทุกคน
นี่ก็คือเป็นความพิเศษจากผลสืบเนื่องจากโครงการนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเรามีวันนี้เรามีตัวอย่างคลิปที่คุณครูที่ชนะเลิศในการทำคลิปส่งเข้ามาทางไทย PBS แล้วก็คัดเลือกได้ข่าวว่าจะให้ไปเวิร์กช็อปในประเทศถูกไหมคะ
ค่ะ
ถูกต้องครับในประเทศแล้วก็จะมีของรางวัลเป็นสื่อ
เรา
ให้กับคุณครูเอาไปสอนในห้องเรียนครับผม
ค่ะ
ซึ่งไม่งั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพคลิปที่คุณครูเขาส่งเข้ามา
ที่ชนะเลิศในการประกวดมีจากสพฐด้วยใช่ไหมคะ
มีฮะมีอยู่แล้วครับผมซึ่งเป็นภาพรวมแล้วกันครับอาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่ชนะเลิศแต่เป็นภาพรวมของ
อืม
ภาพรวมของคุณครูทุกคนที่ส่งแบบทั้งหลายที่
คุณครู
ค่ะ
ส่งเข้ามา
ผลตอบรับดีมากเลยครับผมแล้วก็มันมีคุณครูที่เอาองค์ความรู้ของเราเนี่ยไปใช้ในแต่ละบริบทของโรงเรียนได้อย่างดีมากๆเลยเดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศที่คุณครูเขาส่งผลงานเข้ามาเป็นคลิปรวมครับผมเชิญชมครับผม นั่นก็เป็นคลิปผลงานของคุณครูที่ส่งเข้ามานะครับ มีทั้งหมดประมาณ 50 กว่าโรงเรียนที่ส่งเข้าร่วมกิจกรรมนี้ครับผม
ปีนี้ถือว่าเราประสบผลสำเร็จได้ระดับหนึ่งเนาะทีนี้เราทางไทย PBS เนี่ยค่ะมีแผนที่จะในปีที่5เนาะหมายถึงว่าปี 2564 เนี่ยค่ะว่าเรามีแผนในการที่จะมาร่วมโปรเจกต์ลักษณะแบบนี้ค่ะหรือมีผลิตโครงการดีๆให้กับทางคุณครูสพฐหรือศึกษานิเทศเนี่ยเราได้วางแผนดำเนินการอย่างไรบ้างคะ ในปีใกล้เนี้ยค่ะ
โดยปกติแล้วครับอย่างที่ทุกๆปีเราไปออกไป face to face เนอะแต่ว่าปีนี้มันเป็น
ค่ะ
accident ที่เราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เป็นเรื่องของโควิดเราก็เลยต้องออนไลน์ ซึ่งคราวนี้ครับเราก็เลยรู้สึกว่า คุณครูก็น่าจะอยากจะเห็นหน้าเรา และเราก็อยากจะเห็นหน้าคุณครูก็อาจจะเป็นการที่
ค่ะ
face to face เหมือนเดิมกลับไป face to face แต่ว่าอาจจะมีความออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้คุณครูหรือว่าฐานคุณครูที่จะเข้าร่วมเนี่ยได้มีจำนวนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น
อืมค่ะ
ซึ่งนอกจากอันนั้นเนี่ยเราก็ โอก็เคยคุยกับทางผอ.โชติมาว่าเราอยากที่จะให้โอกาสกับโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่น
โรงเรียนห่างไกลนี่หมายถึงโรงเรียนแบบไหนเอ่ยที่ทาง
ชายขอบใช่ไหม
ชาย
เกาะแก่ง
คะ
ขอบ
อย่างเงี้ยครับผม
บนดอยอะไร
ใช
ใช
ประมาณนี้ใช่ไหม่
่ถูก
ค่ะ
คะที่
ต้อง
เขาเรียกว่าเขายังไม่ถึงในจุดตรงนี้นั่นก็คือเพื่อที่ต้องการกระจายความเท่าเทียมให้กับโรงเรียนทุกๆโรงเรียนในสังกัดสพฐ
ใช่ค่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วการอบรมของเราอะค่ะปีที่ผ่านๆมานะคะแล้วก็คุณครูที่ส่งคลิปมาจริงๆแล้วมีครูบนดอยที่ส่งคลิปมาแล้วได้รับรางวัล
ค่ะ อ๋อนึกออกแล้วใช่
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราพอหลังจากคุณครูได้รับรางวัลแล้วเนี่ยทางสถานีเนี่ยก็จะมีการไปถ่ายทำรายการนะคะตามไปถ่ายทำรายการทางรายการเนี่ยตามไปถ่ายทำรายการแล้ววิธีการที่คุณครูเอาไปใช้ในบริบทของโรงเรียนเองด้วยก็จะเห็นถึงความหลากหลายของแต่ในแต่ละภูมิภาคที่เขาเรียนรู้แล้วก็มีโรงเรียนที่ห่างไกลคือภาคเหนือเนี่ยจะเป็นแชมป์ของโรงเรียนห่างไกลเลย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช
ตอนนี้นะคะ
่
ก็จะมีโรงเรียนในเกาะแก่งต่างๆก็มีเหมือนกันแล้วก็โรงเรียนที่เหมือนกับเขามีคุณครูแค่2คนในโรงเรียนก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้คุณครูทุกๆโรงเรียนที่อยู่ในประเทศไทยในการที่จะเข้าร่วมขอเพียงแค่ว่าได้รับทราบข่าวสารแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ยเราจะรับคุณครูเข้ามาเพื่อที่จะมาร่วมอบรมและทำกิจกรรม
นั่นก็คือเราจะมุ่งไปที่ของระดับประถมศึกษาก่อนแต่มัธยมเรายังไม่ได้เริ่มโปรเจกต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ถ้าสมมติว่าผลตอบรับของระดับประถมศึกษา อยู่ในระดับที่โอเคเราก็จะมีของมัธยมตามมาใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงนั้นจำได้ว่าที่ทางสพฐทำหนังสือแจ้งไปยังเขตพื้นที่เนี่ยก็มีหลายๆโรงเรียนของโดยเฉพาะมัธยมศึกษาเนี่ยให้ความสนใจอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ที่ปกติที่คุณครูเขา add เข้ามาใน LINE Official Account ก็จะมีถามเหมือนกันว่าสอนมัธยมเรียนได้ไหมคะสอนมัธยมเข้าร่วมอบรมได้ไหมคะ
อืมค่ะ
คือในความเป็นจริงอาจจะต้องเรียนให้ทราบว่ารายการ Kid Rangers นะคะเรามีกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นน้องน้องระดับประถม
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนื้อหาต่างๆที่เรารู้สึกว่าเรามีความชำนาญเรามีความแบบเชี่ยวชาญในการสื่อสารกับเด็กกลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นน้องระดับประถมแต่เอเชื่อว่า ในส่วนของมัธยมเนี่ยถ้าหากคุณครูในโอกาสหน้าเราอาจจะมีการเปิดเข้ามาร่วมแต่ว่าเราอาจจะต้องเนื้อหาเนี่ยอาจจะต้องให้ทางคุณครูเนี่ยนำไปปรับใช้กับน้องๆมัธยมเราอาจจะไม่ได้นำเสนอเนื้อหาในมัธยมเลยเพราะว่าเราเองเนี่ยทำงานอยู่บนพื้นฐานของเด็กประถมมาโดยตลอดเราอาจจะมีความชำนาญในด้านนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เพราะหลังจากคุณครูเนี่ยทำคลิปวิดีโอส่งมาแล้วนะคะเรารู้ได้ไงว่าผลตอบรับเนี่ยว่ามันดีเรามีการแบบว่ามีการคุยนอกรอบหรือมีการประชุมผ่านทาง conference หรือมีการเจอกันทางไหนบ้างที่เป็นลักษณะ เป็นการสรุปโครงการอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
คือโดยปกติอะครับหลังจากที่คุณครูเขาอบรมเสร็จปุ๊บเราก็จะมีแบบประเมินที่แบบอยากจะฝากคุณครูที่จะให้ประเมินกับเราว่าเราสามารถที่จะพัฒนาในส่วนไหนได้อีกรวมทั้งคุณครูเหล่านี้ครับตั้งแต่ปีที่1ถึงปีที่4เป็นต้นมาครับเราก็ทำเป็นสังคมเครือข่ายเอาไว้อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook บ้างอยู่ใน LINE บ้างซึ่งหลังจากบอกว่าโชคดีอีกเช่นเดียวกันที่โควิดมาเราก็ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะเป็นการส่งต่อเครื่องมือหรือส่งต่อสื่อให้คุณครูเอาไปใช้ได้โดยที่เอา โดยที่ใช้บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรโดยที่นำเสนอนะครับให้กับคุณครูที่เคยเข้าร่วมอบรมกับเราตั้งแต่ปีที่1ถึงปีที่4เป็นต้นมาครับผม
เหมือนมาเจอกันแต่ว่าเป็นลักษณะเจอกันทางออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็น
เราจัดลักษณะงานแบบไหนเอ่ย
รวมพลังครูนะคะรวมพลังครูตอนโค้ดได้โค้ดดีเรา
ค่ะ
อาจจะต้องมีธีมเป็นธีมไว้ก่อนเพื่อที่จะให้คุณครูผู้ที่สนใจซึ่งเป็นคุณครูที่เข้าร่วมอบรมกับเราทั้ง4ปีเนี่ยค่ะก็ใครสนใจเราก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยกันแล้วก็มีทั้งเรื่องของการมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมาบอกเล่าเรื่องราวว่าครูจะสอนโค้ดให้น้องๆเนี่ยครูเข้าใจมากแค่ไหนแล้วก็เวลาสอนเนี่ยเราต้องทำยังไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการต่อยอดจากอีกรายการหนึ่งคือเราพยายามทำให้มันมีความบูรณาการมากที่สุดต่อยอดจากรายการคิดพิชิตโค้ดทางช่อง
ค่ะ อืม
ALTV ซึ่งเป็นช่องการเรียนรู้อีกช่องหนึ่ง
ค่ะ
ของไทย PBS นะคะแล้วก็จะมีสื่อเป็นแบบ coding card เป็น activity game ใช่ค่ะก็เอากิจกรรมในรายการมาถอดรหัสเป็น
คล้ายๆเหมือนบัตร
coding card เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปเหมือนกับไปสอนคุณครูแล้วยังทำ card เนี้ยค่ะมอบให้กับคุณครูที่มาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
ทุกคนใช่
ค่ะแล้วเราก็มีคลิปนะคะที่เป็นภาพบรรยากาศนะคะของการทำกิจกรรมไทย PBS รวมพลังครูโค้ดได้โค้ดดีในครั้งนี้ด้วยก็เห็นบอกมีความอลังการมากอยากให้ได้ชมกันค่ะ
ไทย PBS รวมพลังครูโค้ดได้โค้ดดี ผ่านไปแล้วกับกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในรูปแบบใหม่ในยุค New Normal กับเครือข่ายคุณครูกว่า 500 คนทั่วประเทศ ผ่านระบบออนไลน์ ที่ไทย PBS มุ่งหวังเป็นส่วนหนึ่งให้คุณครูมีเครื่องมือทางความคิด และสื่อการสอนที่สามารถนำไปใช้กับเด็กนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ในวันนี้เนี่ยเราได้รวมตัวของคุณครูที่เคยอบรมกับเรา วันนี้จะเป็นเรื่องของโค้ดได้โค้ดดี ในแง่ของวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ในแง่ของการ coding เนี่ยถือว่าเป็นศาสตร์ของปัจจุบันและไม่ใช่ศาสตร์อนาคต คนที่จะต้องเรียนรู้กลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มคุณครู เพื่อจะได้นำไปสอนเด็กได้นะคะ ALTV นั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของเด็กๆ จะได้มีพื้นที่ของการเรียนรู้ ครูก็จะมีผู้ช่วยในเรื่องของการอบรมวิธีสอนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่จะแลกเปลี่ยนกันและกันเพื่อพัฒนาการให้ของสังคมให้ดียิ่งขึ้นต่อๆไปค่ะ
งานนี้ได้วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและมีบทบาทสำคัญอย่างมาก ในการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณในประเทศไทย อย่างรองศาสตราจารย์ยืนภู่วรวรรณและอาจารย์ผนวกเดชสุวรรณทัศน์ มาให้แนวคิดเกี่ยวกับ coding รวมไปถึงการสอนให้เข้ากับตัวชี้วัดของวิชาวิทยาการคำนวณ แถมยังได้ถามตอบกันสดๆกับวิทยากรอีกด้วย
ถ้าผมบอกว่า2คูณ3บวก4คูณ5ได้คำตอบเท่าไหร่มันได้ 26 แต่เราคิดปุ๊บเราได้ 50 เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะว่ากลไกเหล่านี้มันคือ coding
มันมีกิจกรรมการเขียนโปรแกรมแบบหนึ่งที่เรียกว่า pair programming สลับบทบาทกัน คนหนึ่งทำหน้าที่เป็นคนคิด อีกคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นคนพิมพ์
วันนี้ผมไม่ผิดหวังเลยนะครับ ได้ความรู้ได้ประสบการณ์มาก
จากนั้นคุณครูผู้ร่วมงานก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ การนำความรู้จากการอบรมครูครั้งล่าสุดไปใช้กับนักเรียนในโรงเรียน ที่เป็นการประยุกต์เนื้อหาให้เข้ากับบริบทของแต่ละพื้นที่ได้อย่างดีเยี่ยม
เราสามารถตอบนักเรียนได้ว่า แม้ว่าบ้านเขาอะไม่มีคอมพิวเตอร์นะ อินเทอร์เน็ตไม่เข้าไม่ถึงนะ แต่ การคิดเชิงคำนวณเนี่ยมันจำเป็นต่อชีวิตเขานะ มันใช้แก้ปัญหาที่มันซับซ้อนในชีวิตเขาต่างๆ มากมายได้ แล้วก็เอามาใช้ได้จริงค่ะ
พิเศษสำหรับคุณครูที่เข้าร่วมกิจกรรม จะได้ Coding Play Card เอาไปเล่นสนุกกับเด็กๆของตัวเอง โดยมีดรอริญชยาตรีคุณประภา มาช่วยสอนวิธีการใช้งาน และก็ยังมีการทดลองเล่นผ่านแอปพลิเคชันกันสดๆอีกด้วย
และอันดับที่หนึ่งคือ
คือ
0.9
ต้องขอขอบคุณคุณครูกว่า 500 ท่าน ที่มารวมพลังเรียนรู้และแบ่งปันไอเดีย รวมกันสร้างแรงบันดาลใจในครั้งนี้ กิจกรรมดีๆที่ส่งมอบการเรียนการสอนแบบนี้ จะมีมามอบให้คุณครูเรื่อยๆ อีกแน่นอน เพื่อให้เครือข่ายคุณครูของไทย PBS มีพลังส่งต่อความรู้ที่เต็มไปด้วยความรักของคุณครู ไปยังนักเรียนของเรา ไทย PBS สื่อสาธารณะ ขับเคลื่อนการเรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลง
นั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะของภาพรวมไทยไทย PBS รวมพลังครูโค้ดได้โค้ดดีก็มีความ
อลังการจริงๆฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆนะคะเพราะว่าเป็นรูปแบบใหม่ๆเลยแล้วก็ new normal มากๆแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นไปพร้อมคุณครูด้วยกิจกรรมก็สนุกมากในวันนั้นค่ะ
ถือว่าถ้าฟังแล้วมันเป็นโครงการที่น่าสนใจ แล้วก็ถือว่าในปีที่4เนี่ยประสบผลสำเร็จ
ค่ะ
ถือว่า ปีนี้ค่ะเราพลิกวิกฤตของการที่เป็นรูปเปลี่ยนรูปแบบการอบรมในลักษณะของเจอกันลักษณะทั้งออนไลน์และก็ onsite นะคะ แล้วก็คิดว่าทางสพฐ.กับไทย PBS คงมีโครงการลักษณะดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีก แล้วก็ขอให้ทางคุณครูหรือผู้ที่สอนนะคะได้ติดตาม ข่าวสารต่างๆผ่านทาง หนังสือที่ส่งไปยังเขตพื้นที่การศึกษารวมถึงทาง Facebook ของทั้งไทย PBS แล้วก็ของ OBEC นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามีข่าวดีๆเราก็จะมาแจ้งให้กับทางคุณครูแล้วก็เขตพื้นที่การศึกษาทราบอีกครั้งนะคะ ถือว่าวันนี้ได้มาเป็นการสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดที่ผ่านมาของชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าวนะเป็นปีที่ 4 และเราก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในปีที่ 5 นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ น้องเอนะคะแล้วก็น้องเอนะคะแล้วก็
ค่ะ
โอครับผม
น้องโอนะคะ
ค่ะ
ของจากรายการ
คิดเล่น
คิดเรนเจอร์ครับผม
คิดเรนเจอร์ไทย PBS ด้วยนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะไทย PBS ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ